คือชอบแบบ
อืม
บ้านเดี่ยวเนาะมันมีความเป็นส่วนตัวเหมือนเราอยู่ทาวน์เฮาส์มามันแออัดอะค่ะก็คือแบบบ้านเดี่ยวแล้วก็เงียบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตรงนี้
อืม อืม สวัสดีค่ะคุณบุ๋มนะคะขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยที่กำลังจะได้บ้านช่วยบอกเล่าหน่อยว่าทำอะไรยังไงอยู่ที่ไหนแล้วทำไมถึงมาตัดสินใจโครงการเราคะ
ค่ะ ค่ะก็ทำงานอยู่ที่บริษัทแล้วทีเนี้ยเห็นโครงการของที่น้องเบนเขาโฆษณาให้ดูอะค่ะแล้วก็เลยปรึกษากับครอบครัวกับ
อืม อา ค่ะ อืม
ลูกๆกับแฟนค่ะว่าเออ
อืม
ลองมาดูกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพากันมาดู
อา โอเคไม่ทราบบอกได้ไหมว่าอยู่ที่ไหนยังไงอืม
ทาวน์เฮาส์ค่ะเป็นทาวน์เฮาส์ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นทาวน์โฮมใช่ไหมเป็นทาวน์เฮาส์นะคะอยู่แล้วมันมีปัญหาอะไรเราถึงแบบอยากจะมาหาบ้านใหม่
ขยายครอบครัวเนาะว่ามันเล็กไปอะไร
อ๋อ พอมาเห็นปุ๊บเนี่ยโดนใจยังไง
คือชอบแบบ
อืม
บ้านเดี่ยวเนาะมันมีความเป็นส่วนตัวเหมือนเราอยู่ทาวน์เฮาส์มามันแออัดอะค่ะก็คือแบบบ้านเดี่ยวแล้วก็เงียบดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบตรงนี้
อืม อืม ขอบคุณมากๆที่ให้โอกาส K Grand Ville เนี่ยได้ดูแลนะคะน้องบุ๋มกับครอบครัวเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าดีใจที่เราจะได้มีอีกหนึ่งครอบครัวมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ K Grand Ville ขอบคุณมากๆค่ะค่ะ